สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Eye of Tarot by Kanchariya นะคะ คลิปนี้เราจะมาอัปเดตสถานการณ์รักของคุณ มากันที่ราศีถัดมานะคะเหลืออีกสามราศีใช่ไหมวันนี้อาจารย์จะทำให้เสร็จ เราจะได้ไปคลิปแรนดอมกันนะจ๊ะ ขอบคุณสำหรับการติชมไปเห็นคลิปอาจารย์ใน TikTok หรือว่าอาจารย์อัพขึ้นโดดบน YouTube มีแต่คนชมว่าสวยขึ้นแอปเขาสวย <laughs> สวยด้วยแอปค่ะ สวยด้วยแอป บอกขาวขึ้นสวยขึ้น แอปล้วนๆเลยจ้ะอีหนูจ๋าอาจารย์ตัวจริงไม่สวย บอกตรงๆเลยอาจารย์ตัวจริงไม่สวยเพียงแต่ถ่ายรูปขึ้น ถ่ายรูปขึ้น ก็เลยดูสวย <laughs> ขอบคุณสำหรับคำติชมค่ะ <laughs> อย่าไปเชื่อรูปว่าค่ะ บางคนถ่ายรูปออกมาไม่สวย แต่ตัวจริงสวยมาก แต่ว่าอาจารย์เนี่ยโชคดีถ่ายรูปออกมาแล้วสวย แต่ตัวจริงไม่สวย <laughs> อามากันที่ราศีเมษนะจ๊ะ หนึ่งถึงสิบหก กุมภานี้ความรักความสัมพันธ์ของคุณจะเป็นเช่นไรเรามาดูกันนะคะอ่าเป็นการดูดวงแบบทั่วๆไป เป็นการดูดวงแบบตะวันตก เพราะฉะนั้นอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรือหน้าไพ่นี้อาจจะไม่ตรงกับใครเลยก็ได้อย่าเอาการดูดวงนี้ไปตัดสินใจอะไรทั้งนั้นกับชีวิตของคุณ มันคือ general reading การงานการเงินชีวิตโดยรวมๆค่ะ เมษจ๋าโอ้ การเริ่มอะไรใหม่ๆใช่ถ้าคุณรองานอยู่มีมีเกณฑ์ของการได้เริ่มงานใหม่นะ เป็นงานใหม่ที่ท้าทายความสามารถนะจ๊ะ ถ้าบางคนทำงานอยู่ก็ยังขยันขันแข็งเช้าไปทำงานเย็นกลับบ้านนะจ๊ะ การเริ่มต้นใหม่กับชีวิต การเริ่มต้นใหม่กับอะไรก็ได้ที่เป็นเกณฑ์ของการเริ่มต้นที่ดี จุดหมายปลายทางอยู่ข้างหน้านะคะ บางคนมีเกณฑ์ของการเดินทางไปไกลถึงต่างประเทศเลยนะจ๊ะ อืม อ่ะ โอเค ไพ่ของคุณใบแรกเป็น The Fool ค่ะ ไพ่แห่งการเริ่มต้น The Fool เป็นไพ่ที่ดีนะ เป็นไพ่ของการเริ่มต้น ไม่ว่าเริ่มต้นกับชีวิต เริ่มต้นกับอนาคต เริ่มต้นอะไร คุณยังมองไม่เห็นอนาคตที่ชัดเจนของคุณหรอก แต่ว่าการเริ่มต้นนั้นเป็นสิ่งที่ท้าทายความสามารถ ถ้าคุณเพียรพยายามอย่างเต็มที่รับรองการเริ่มต้นนี้ จะเป็นการเริ่มต้นที่ดีได้นะคะ บางคนมีเกณฑ์ของการขึ้นลงขึ้นศาลขึ้นลงพักคดีความ อาจจะเป็นไปเป็นเพื่อนคนอื่นก็ได้เช่นเดียวกันช่วงนี้นะคะ มีเกณฑ์ของความขยัน แล้วก็ให้ระวังเรื่องของเอกสารสัญญา การทำงานใดๆ ถ้าทำงานเกี่ยวกับเอกสารตรวจดูให้ถ้วนที อย่าใจร้อนมากนักนะคะ ดูดีๆ เดี๋ยวเผื่อมีความผิดพลาดหรือการเสียเปรียบในเอกสารสัญญาใดๆก็ตาม คุณจะเกิดการตัดสินใจในบางสิ่งบางอย่าง บางคนอาจจะตัดสินใจออกจากงานเดิม เราไปเริ่มต้นกับงานใหม่ๆ บางคนอาจจะมีเกณฑ์ของการเดินทาง ตัดสินใจที่จะเดินทางไปทำงานต่างประเทศ หรือในบางคนไปเรียนต่อต่างประเทศ ก็เป็นหนทางที่ดีที่คุณจะจะเป็นการเริ่มต้นที่ดีของคุณนะคะกำลังออกไปสู่ความรู้สึกใหม่ๆ ในบางคน ในบางคนนะคะอาจจะ อาจจะยังเจ็บปวดกับเรื่องราวของความรักเดิมๆยังมีความเจ็บเดิมๆแต่คุณกำลังจะก้าวข้ามผ่านความเจ็บปวดนั้นและเริ่มต้นชีวิตใหม่ค่ะเป็นความรักที่ดีการเดินทางกับสิ่งใหม่ๆการเดินทางการเริ่มกำลังถ้าคนที่กำลังมองหาแฟนอยู่ก็มีโอกาสดีที่คุณจะได้เริ่มต้นชีวิตใหม่กับคนใหม่ๆสักทีความเจ็บช้ำที่ซ่อนอยู่ในใจที่ยังเป็นความรู้สึกที่ยังระร้าระรังตัดสินใจไปเถอะค่ะตัดสินใจไปถ้าอะไรที่คุณมีความทุกข์อยู่อยู่อะไรที่มันคาราคาซังและคุณแบกรับไว้ก็ตัดสินใจซะ ไพ่ของการตัดสินใจด้วยความเข้มแข็งและเด็ดเดี่ยวบางครั้งการที่เราตัดสินใจถ้าเราไม่เริ่มต้น เราก็ไม่รู้ว่าจุดข้างหน้าเป็นยังไงอย่ากลัวกับการเริ่มต้นค่ะนะคะคุณมีเป้าหมายในชีวิตที่ดีนะอาจารย์มองเห็นนะเป็นคนขยันทำงานบางคนนะเป็นคนที่ค่อนข้างจะ เก็บหอมรอมริบเป็นคนจิตใจดีชอบช่วยเหลือคนอื่นระวังคนมายืมตังค์ด้วยถ้าเขามายืมตังค์ถ้าศักยภาพในการให้ยืมได้ก็ ให้เขายืมได้แต่ถ้าไม่ได้ก็ระวังให้ดีนะคะ ความรักอาจารย์มองเห็นความรักที่มันเป็นความรักที่บางคนยัง ยังไม่จบยังวนความคิดของคุณยังวนซ้ำไปซ้ำมายังตัดสินใจไม่ได้มีความรู้สึกคาราคาซังกับความรักความสัมพันธ์ยังคงเจ็บอยู่หรือคุณอาจจะไปดิวกับคนที่เขามี คนที่เป็นมันมีบุคคลที่สามเข้ามาในความสัมพันธ์เนี้ยเมษมันเหมือนกับรักสามเศร้าไหมหรือคุณเจ็บหรือคุณมีคุณอาจจะเป็นคนที่เลือกไม่ได้ก็ได้ว่าความรักนี้ควรจะเอายังไงดีควรจะเริ่มต้นจากกับคนไหนดีนะจ๊ะอืม อะไรที่เกิดขึ้นบางครั้งบางทีในการรักหรือการเริ่มต้นใหม่กับใคร ก็ก่อนก่อนจะเกิดการเริ่มต้นศึกษาดีๆค่ะ การพูดคุยหรือการเจรจาความหมายของการพูดคุยนี่แหละเราจะได้รู้ว่าคนที่เราคุยมีนิสัยเป็นอย่างไรเขาเป็นคนแบบไหนบางทีต้องศึกษากันก่อนก่อนที่จะเริ่มต้นกับเขาเพราะบางคนรีบมากอ่ะมี passion มีความสัมพันธ์ที่รีบร้อนต้องการอยากได้ แค่หน้าตาแค่ความต้องการในด้านของจิตใจ ไม่ได้รู้ว่าเบื้องลึกเบื้องหลังนิสัยใจคอจริงๆเป็นอย่างไรในการตัดสินใจตัดสินใจดีๆด้วยนะคะการเริ่มต้นบางทีคุณก็ยังเก็บกอดความรู้สึกหรืออารมณ์เดิมๆไว้อยู่ นะจ๊ะ คนใหม่ๆมีคนใหม่ๆเข้ามาในความสัมพันธ์นะเอาหรือเปล่าล่ะ คุณมีความสุขดีในที่ของตัวเองทีเดียวคุณอาจจะไปดีลกับคนที่เขามีชื่อเสียงมีชื่อเสียงไปไหนไฟส่องหน้าหรือการไปไหนมีคนรักคนเมตตาปานีออกเจ้าเจ้าชู้หรือเปล่าเมธล่ะเมธเจ้าชู้ไหมหรือ แอบไปปันใจหรือไปรักคนที่เขามีเจ้าของก็เป็นไปได้เหมือนกันนะ นะจ๊ะช่วงนี้อยากได้เงินก้อนโตเหรออยากได้เงินก้อนโตไปทำอะไรเอาไปใช้หนี้ไปโปะบัตรเครดิตเหรออะไรที่คุณวาดหวังระวังในเรื่องของอุบัติเหตุเพศภัยหรือการเสียเงินเสียทองโดยใช่เหตุของในบ้าน พังต้องเสียเงินอะไรแบบนี้หรืออุบัติเหตุเพศภัยที่ต้องใช้เงินจำนวนเยอะๆนะจ๊ะอืมหรือว่าอาอยากใช้เงินไปกับการใช้หนี้ก็ได้มีหนี้ก้อนโตๆเป็นหนี้ของบ้านก็ได้นะคะเป็นหนี้ของบัตรเครดิตก็ได้เหมือนกันก็ถ้าคุณมีหนี้สินอยู่ก็ยังเป็นหนี้สินที่ยังต้องคาราคาซังอยู่ตรงนี้เรื่องของความรักก็มีความรู้สึกอิ่มเอมใจบ้างเป็นบางครั้งแต่ยังไม่ถึงกระสุขค่ะ เหมือนคนที่เขารักคุณอ่ะคุณก็ไม่รักเขาอ่ะแต่คนที่คุณเขาไม่รักคุณอ่ะคุณก็ไม่วิ่งตามเขาอ่ะใช่ไหมอารมณ์มันคงแบบไม่ balance กันอ่ะคนที่รักเราเรารัก คนที่คนที่เรารักเขาไม่รักเราแต่คนที่เราเขาไม่รักเราแต่เราไปวิ่งตามเขามันเกิดความไม่ balance นะจ๊ะอีหนูจ๋านี่คือพลังงานหลักของคุณในเดือน หนึ่งถึงสิบหก กุมภาพันธ์นี้ค่ะ อ่ะไปต่อกันที่คนที่คุณรักกันใครกันคนที่คุณรัก ถ้าคุณมีคนหลายๆคนหรือบางคนเริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่ๆไปแล้วการเริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่ๆไปแล้วความสัมพันธ์ใหม่จะเป็นยังไงคนคนนั้นเป็นยังไงคะ เขาเป็นยังไงสิบดาบเลิกกันแล้วเหรอพังไปแล้วจบไปแล้วแต่เขาก็เบื่อกับความรู้สึก อ่าอารมณ์ของความรักเขาไปรักคนใหม่เหรอ เขายังรักคุณถ้าถามว่าเขารักไหมไม่รักไม่เจ็บไม่รักเจอไม่เจอสิบดาบมันพังทลายลงมาหมดเลยเขารู้สึกว่าความรักที่บางคนชอบควบคุมขี้หึงขี้หวงชอบ control อีกฝ่ายให้อยู่ในความสามารถให้อยู่ในความต้องการของตัวเองแต่ว่า ก็ยังมีการจบก็จะจบก็จริงแต่ยังจบแบบไปไปกลับๆกันอยู่เลยนะ โอเคไหม อ่ะขอดูเขาหนึ่งถึงสิบหกนี้ ความรักความสัมพันธ์จะไปในทิศทางใดคะ คุณต้องตัดสินใจเลือกค่ะคุณจะ balance คนสองคนไว้ในมือไม่ได้นะไว้ไม่ได้คุณจะต้องเลือกตัดสินใจที่จะเดินออกจากใครสักคนเพื่อเลือกเริ่มต้นกับอีกคนนึงแต่คุณยังหาทางออกให้กับการเลือกนี้ไม่ได้เลยหรือใครบางคนที่อยู่ในความสัมพันธ์ที่เป็นรักซ้อนๆแต่ถ้าคุณจะ balance คนสองคนไว้ในมือคงยากอยู่ อีกคนหนึ่งเป็นคนที่คุณอยู่มานานอีกคนหนึ่งเป็น passion ใหม่ๆที่คุณต้องการไปเริ่มต้น คนเก่าก็ไม่ไปคนใหม่ก็ยังอยู่ตรงนี้ก็ให้ระวังการตัดสินใจดีๆการเลือกที่ถูกต้องนะคะคุณจะหาทางออกให้กับการเลือกของคุณได้ค่ะถึงเวลาที่คุณจะต้องเลือก นะจ๊ะ เขาคิดยังไงกับคุณคะ เขาเสียใจ เขาตัดสินใจ ใช่ ในบางคนตัดสินใจเดินออกไปจากความสัมพันธ์ แต่ยังไม่ได้หมดเยื่อใยบางคนบล็อกเฟซบล็อกไลน์บล็อกหัวใจกันแล้ว เขามองว่าความสัมพันธ์เนี้ยมันเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่มีความสุข เขาเป็นผู้กระทำอยู่ฝ่ายเดียว คือเขาอาจจะอยากได้ความรักความต้องการที่เป็นการแต่งงานชีวิตครอบครัวเป็นความอบอุ่น เป็นสิ่งที่จับต้องได้มากกว่า หรือถ้าบางคนเขาอาจจะแค่อยากเป็นขอเป็นกัลยาณมิตรที่ดี เขาจะ take action อะไรไหมคะ The Hermit คุณอาจจะดิวกับราศี ราศีเมษ ราศีสิงห์ ราศีกันย์ ความรักของคุณในคนบางคนนะคะ ความรักนี้ยังต้องอดทนกับสถานการณ์ที่เป็นรักซ้อน กับสถานการณ์ที่ทำให้คุณต้องหงุดหงิด กับสถานการณ์ที่คุณจบไปแล้ว เขาจบกับคุณหรือคุณจบกับเขาไม่รู้ว่าไม่รู้ใครเทใคร มันพังลงไปแล้ว แล้วความเจ็บปวดยังคงอยู่ คุณอาจจะอยากคุย อยากคุย อยากปรับความเข้าใจกับเขา แต่เขาอาจจะไม่อยากคุยกับคุณก็ได้นะ โอเคไหม เขาจะ take action ไหม ไม่ อ่ะ ให้เป็น vice versa ได้นะคะ เขาต้องการความสัมพันธ์นี้อยู่ไหมคะ The Lover รักที่เลือกไม่ได้ รักที่ต่างฝ่ายต่างยังระระระดัง บางคนเป็นครอบครัวกับใครสักคน บางคนเป็นรักซ้อน บางคนอยู่ในความสัมพันธ์ที่มันคลุมเครือเจ็บปวดทุกข์ทรมานกับความรัก ตัดสินใจไม่ได้ ยังตัดสินใจไม่ได้ต่อการลังเล แต่มีใครบางคนในที่นี้กำลังเดินออกไปกับความสัมพันธ์ใหม่ๆ ไม่รู้เป็นคุณหรือเป็นเขา เขาต้องการความสัมพันธ์นี้อยู่ไหมหรอ เขาต้องการความสัมพันธ์นี้อยู่ไหม เขาอยากจะไปเริ่มต้นกับคนใหม่ๆแล้วค่ะ ไม่ต้องการแล้วค่ะ อ่ะ ความในใจที่เขาอยากบอกค่ะ ความในใจที่เขาอยากบอกคุณ ถ้าเขาบอกได้ Page of Pentacles ค่ะ ความรู้สึกใหม่ๆ แม่จ้า ยังไม่จบกันหรอก ถ้าถามว่าความสัมพันธ์นี้จบแล้วหรือยัง ยังไม่จบ ยังคาราคาซังวนไปวนกลับตัดสินใจไม่ได้ ตัดสินใจแล้วก็ ก็ยังดิ่งกลับมาเซ็งกับความสัมพันธ์นี้มาก เขาบอกว่าบางทีก็อยากจบจากเรื่องราวเก่าๆ เพื่อเริ่มต้นกับความสัมพันธ์ใหม่ๆ แต่ในความสัมพันธ์ใหม่นั้น มันยังไม่ได้เติมเต็มในสิ่งที่เขาต้องการได้ เพราะฉะนั้นเขายังอยากจะคาราคาซังกับสถานการณ์นี้ เขาต้องการนะ รักนี้ยังไม่จบ ถ้าถามว่ารักนี้จบหรือยัง ยัง ความในใจของเขาที่เขาต้องการคือการเริ่มต้นกับความรักดีๆ อยากได้ความรักดีๆ มันยากแล้วนะ แก้วมันแตกแล้วนะ แก้วมันแตก ไม่มีอะไรจะประสานให้ความรักนี้กลับมาดีได้นะจ๊ะ ความรู้สึกคนเปลี่ยน เวลาเปลี่ยนคนเปลี่ยนใจคนเปลี่ยนไปตามกาลเวลา อ่ะ ขอไพ่แนะนำค่ะ ขอไพ่แนะนำหน่อย ขอไพ่แนะนำ อย่าปล่อยให้ยืดเยื้อค่ะ อะไรก็ตามที่เป็นปัญหาสำหรับในใจ ถ้ามันยิ่งยืดเยื้อไป ยิ่งทำให้เราเครียด ยิ่งทำให้เราหงุดหงิดมัน toxic มันดราม่าในใจ รักษาสุขภาพด้วยอย่าเครียดมาก จิตตกนอนไม่หลับมีความเครียดถาถม หาช่องทางเพิ่มโอกาสให้กับตัวคุณเองด้วยแหละ รักตัวเองให้มากกว่ารักคนอื่นค่ะ เว้นระยะห่าง โอเคไพ่แนะนำว่าในบางสิ่งบางอย่างนะคะ หาช่องทางเพิ่มโอกาสคืออะไร ถ้าเรารู้ว่าเราอยู่ในความสัมพันธ์ที่มันไม่ดีมัน toxic หันมารักตัวเอง ใครไม่รักเราไม่เป็นไร หันมากอดตัวเอง ใครไม่กอดเราไม่เป็นไร การรักตัวเองไม่ใช่เห็นแก่ตัวนะคะ การรักตัวเองให้มากกว่าคนอื่น เพราะว่าเวลาคุณรักคนอื่นแล้วคุณไปทุ่มเทคนอื่นมันเจ็บปวด ไม่มีใครที่สามารถจะจะทำ ไม่ไม่มีใครสามารถจะทำอย่างที่ใจเราต้องการหรือเราปรารถนาได้ทุกอย่าง หรือมองในมุมมองใหม่ๆ ถ้ามันเจ็บปวดมากเกินไป อยู่ด้วยกันแล้วมันทุกข์มากเกินไป เว้นระยะห่างหน่อยอ่าความรู้สึกการทะเลาะหรืออะไรก็แล้วแต่ หรือการจบการเลิกรา อย่าปล่อยให้ยืดเยื้อยาวนาน ถ้าทะเลาะกันก็รีบง้อซะ แต่ถ้าเลิกกันแล้วก็ให้มันจบซะ อย่าปล่อยให้มันยืดเยื้อไปโดยที่เราแบบมานั่งเครียดมานั่งทุกข์ มันทำให้จิตใจเราหวั่นไหวอะไรแบบเนี้ย ก็ต้องหาทางออกให้มัน อย่ายืดเยื้อกับความสัมพันธ์ ถ้ามันจบก็คือจบ จบก็คือเจ็บแล้วให้มันจบไปเลย ไม่ใช่ว่าเจ็บอยู่นั่นน่ะปีสองปีสามปีสี่ปี เราอยู่ในความสัมพันธ์ เราอยู่ในความรู้สึกที่มันดราม่าตลอดไม่ได้ เพราะฉะนั้นเลือกเอาจ้ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมคอมเมนต์ใต้ description box ด้วย อย่าลืมดูดวงส่วนตัวแอดไลน์มาค่ะ S I A F E ศูนย์ สาม สอง เก้า Y แล้วเจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ